สวัสดีครับ ผมทนายเดชาจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ เมื่อเช้าดูข่าวร่วมนะครับ ดูข่าวนะครับ ปรากฏว่ามีข่าวหนึ่งที่เด็กอายุ 14 ปีขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขับมาด้วยความเร็วชนรถเก๋งหรือรถกระบะคันหนึ่งที่กำลังกลับรถกระทันหันนะครับ และตำรวจมีความเห็นทางคดีว่านะต่างคนต่างประมาทหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าประมาทร่วมนะครับ หลักกฎหมายง่าย ๆครับนะเกี่ยวกับเรื่องการกระทำละเมิดนะครับ ผู้ใดทำผิดกฎจราจรก่อน คนนั้นก็นะครับก็เป็นฝ่ายผิดนะครับ ถ้าใครเป็นคนฝ่าฝืนกฎจราจรนี่เป็นหลักสันนิษฐานกฎหมาย การกลับรถกระทันหันนะครับ ถือเป็นเรื่องร้ายแรงมากครับนะถือว่าเป็นการผิดกฎจราจรอย่างร้ายแรง ส่วนการขับรถเร็ว ถามว่ามีความผิดไหมมี หลักในการพิจารณาว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาท หรือฝ่ายใดประมาทด้วย หรือประมาทเท่ากัน หรือประมาทมากหรือประมาทน้อยนั้นนะครับศาลจะพิจารณาจากหลักเกณฑ์ที่ว่า อุบัติเหตุหรือความเสียหายเป็นผลมาจากการกระทำโดยประมาทของฝ่ายใดเป็นหลัก การขับรถเร็วของเด็กในคดีนี้ ถึงแม้จะขับรถด้วยความเร็วสูง แต่ถ้าไม่มีการกลับรถแบบกระทันหัน จะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่นะมันก็จะไม่เกิดนะครับนะเพราะฉะนั้น การขับรถจักรยานด้วยความรวดเร็วมีความผิดนะครับ กฎหมายจราจรก็จริงอยู่แต่มันเป็นต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่นะซึ่งศาลฎีกาเคยวางแนวไว้แล้ว ลองไปหาอ่านเอานะครับ ผมก็ไม่มีเวลาค้นให้นะครับนะดังนั้นคดีนี้การที่พนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าทั้งสองฝ่ายประมาทนั้น ก็ต้องเคารพในคำตัดสินของพนักงานสอบสวน แต่ว่าคู่กรณีก็โต้แย้งคัดค้านได้ หรือถ้าไม่พอใจก็ไปจ้างทนายความฟ้องศาลเองก็ได้ครับนะผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นฝ่ายผิดหรือถูกนะครับ แต่บอกว่าความประมาทเป็นผลมาจากการกระทำของฝ่ายใด ก็ลองไปคิดดูเองนะครับ ข้อกฎหมายวันนี้นะครับ เป็นข้อกฎหมายที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน เห็นว่าดีมีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ